สวัสดีครับ FC <coughs> น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจ และ FC เสียนนท์ทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่าเกี่ยวกับผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสำหรับ <coughs> เมื่อคืนที่ผ่านมาน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้รับเชิญไปร่วมงาน ที่ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษคือในงานสัมหะของจังหวัดน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ เป็นเกียรติจากทางนายอำเภอ จังหวัดศรีสะเกษเชิญไปร่วมงานและได้ร้องเพลงขับกล่อมกับ FC แฟนเพลง <coughs> แถวศรีสะเกษและ FC ต่างๆ ก็ได้มาขอถ่ายภาพถ่ายรูปต่างๆ อย่างเยอะแยะมากมาย และเสร็จจาก เมื่อคืนนี้แล้วเมื่อเช้านี้ น้องก็ได้พักผ่อนเต็มที่แล้วก็ได้เดินทางไปที่ <coughs> จังหวัดอุดร เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งและคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่ จังหวัดอุดรธานีครับ เมื่อคืนนี้ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ขอเรียนเชิญ ทุกคนทุกท่าน มาให้กำลังใจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับคืนนี้อยู่ที่ตั้งยี่ชน อยู่ตั้งยี่ชน จังหวัดอุดรนะครับผม